ได้เขาดูไม่ได้ยากแต่เป็นนานจัง
ใช้เวลานานด่านแรกนานสุดแล้ว
เนี่ยปลากล้วยอย่างเดียว
โอ้โหมันกระโดดไปพร้อมกันใน
โดนกัน3 คน
ต้นไม้นี่มันต้นไม้นี่มันกระโดดติดได้ด้วย
ไม่ได้ครับ
น่าจะแบบ
เฮ้ย
ทีละคนไหมทีละคนน่ะทีละคนนะเฮ้ย
ทีละคน
ทีละคนน่ะ
ทีละคนเลย
ไปแล้วเว้ย
เรื่องนั้นไปสองคนติด
ยิ่งไกลเรายิ่งมองไม่เห็นเลย
วิโดนดึงอ่ะแม่งภาพซ้อนไอ้เหี้ย
กระชากไอ้เหี้ย
เดี๋ยวไอ้นี่ให้เดี๋ยว
ไอ้กระชากอีกแล้วโอ้โหอย่าแก้กันอย่างนี้เลย easy easy
ง่ายไปปะ
โอ้บ้าน
เอว่า
ใช่ปะด่านง่ายๆนี่ก็ Minecraft เหรอ
โดดขึ้นไปใช่ไหม
โดดขึ้นไป
ทำไงอ่ะ ทำไง
อะไรอ่ะแบบ
เฮ้ยเดี๋ยว
มันเข้าได้มันเข้าได้มันเข้าได้ เข้าได้
อ๋อเราก็เป็นลิงอยู่ได้เอ้ย
อ้าว
อ๋อไอ้นั่นข้างบนน้ำตาลอ่ะที่มันเป็นแผ่นๆเหยียบไม่ได้นะเหยียบไม่ได้
เอ้า
กูกำลังดันเจมเลย
ฮัลโหล
ความจริงมันต้องไปทีละคนมันเนี่ยผมว่าเฮ้ย
นี่ไง
ไปทีละคนไหมไปทีละคนไหม
ข้างบนให้อยู่แค่สองคนก็พอมั้งไปทีละคนเดียวไปทีละคนเดียวไป
ว่าอยู่ว่าถึงเรายังไม่เล่นก็ยังไม่ผ่านกันหรอก
ต่อคิวครับต่อคิว
ต่อคิวครับต่อคิวครับ
มีคนอยู่ข้างหน้า
มันยากอะไรแล้วไหนมันยากอะไรงง
โอ้ยดูอย่างยาก
แล้วอยู่ตรงไหนอ๋อข้าง
ไอ้เหลืองไอ้เหลืองอะเมื่อกี้ไอ้เหลืองอะโดนเลย
เฮ้ยคุณไม่ได้
มันมีอะไรให้ตายได้ด้วย
เข้าไป
ไอ้แดงแดงไอ้ดำดำไอ้หินนะเจมเห็นหินไหมดำดำไหมตัวนั้นนะ
อันนี้คือตายเหรอ
แง่งอ่ะไอ้แง่งนั้นตาย
ใช่
ทำไมมึงตัวถอยหลังแล้ววะ
เอ้ยโดดอ่ะ
มันยากยังไงวะมันยากยังไงวะ
สีแดงไอ้สีแดง
ไม่ใช่เลยสีแดงยังไม่ถึงไหนเลย
เอ้ย
ด่านนี้มันยากยังไงวะ
สีแดงสีแดง
มันเลย
สีแดงสีแดงเอ้ยคือไม่ได้
ด่านนี้มันยากยังไงวะ
ไอ้สีแดงนี่แม่งหลายรอบแล้ว
ดาร์ฟเฟมาสเตอร์ด่านนี้มันยากไงวะ
ไม่ดิ
ระวังจอกระตุกระวังจอกระตุก
โอ้โหเกือบ
ไอ้สลันด่านนี้มันยากไงวะมันยากตรงจอกระตุก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาแล้วดีขึ้นยังไงอ่ะ
ไอเจพลาด
ไปก่อนเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปก่อนเลย
ไปก่อนกูบอกไปก่อน
เฮ้ยเราโดดข้ามไม้กันดีกว่าปะ
มันต้องขึ้นไปพร้อมกันสองคนนะ
เมื่อเราทำอะไรกันแฮมแฮมโอมพี่กูเหรอ
ทำไมกูยืนตรงนั้นได้
เกาะกำแพง
คือมันก็ไม่ยากหรอกเว้ยถ้ากล้องมันใกล้ๆอ่ะ
อยู่หัวเราเลยปะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันต้องไปทีละคนแล้วเดี๋ยวมันโดดไป
เฮ้ยบี ไปบีไป
ไกลไกลไกล
รอมุมกล้องแถวนี้ไหมไอ้เจมุมกล้องใหญ่เกิน
โอ้ยจอยืด
แค่นี้มองไม่เห็นเหรอจี
เรา
ไม่ใช่กูด้วย
ทำไมจอมันไม่กลับไปเท่าเดิมอ๋อเรารู้แล้วเรารู้แล้ว
อ้าว
เฮ้ยใครวะ
ใครมันไปคนแรกยังตายเลย คือรู้ป่าวว่าจอไอ้จอมันคว้างเพราะเหี้ยอะไรเพราะไอ้สีน้ำเงินน่ะไอ้สีน้ำเงินไหนเหี้ย
เดิน
เราจะข้าม
ไปทางลัดทางลัด
ไปทางลัดอย่าไปด้วย
ตรงนั้นน่ะ
อย่าไปด้วยอ่ะ
มีรันไปคนหนึ่งละ ลดความเสี่ยงเลยเจ ไปโดนหน้าบ้านแทนจะหา
โอ้โห ทางลัดเว้ยทางลัดเว้ย
ไป
ตีไปได้ไง
อย่าตายนะเว้ย
โดนนี้จะหามากเลยจีเราไปก่อน
ไอ้โดนนี้จะหามาก
เราไม่ใช่เรา
เอาไม่ใช่หรอโอเคทางลัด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 ด้วยทางลัดด้วยไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ไม่อยู่
ไปด้วยไปด้วย
ยากอยู่ ไปไม่ได้เหรอ
ต่อแล้วต่อหัวต่อหัวต่อหัวชนตูด
แล้วต้องทางลัด
เรารออยู่ในบ้านกันแล้วนะไปนั่งโซฟารอ
แล้วเมื่อกี้เราขึ้นพร้อมกันได้ยังไงอ่ะอ๋อสวย
เราลากคิวด้วย
ไม่สามารถไปแฮม
คิวเราจูงคิวเดินอยู่
นี่ไงโดดว่าจะไวกว่า
จูงคิวเดินอยู่เจดูดิ
ของจริงไอ้เหี้ย
ดึงเหลือใครวะเหลือเจเหลือเจเอาเหลือแฮมอีกคนนึง
อ้าวโดนใครอ่ะใครโดนอะไรอ่ะ
สีแดงสีแดงเมื่อกี้
ใช่หรอสีแดงหรอไม่ใช่เลยไม่ใช่เลย
เราคันเด้งเข้ามากันไหน
ไปด้วยจะเป้าเลยอย่าไปทางนั้นไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ
ไอเจรอเพื่อนดีนะผมไม่
รออยู่ไม่ตรงไอ้ตรงนั้นมันอันตรายมันอันตราย
ไอจี
ไปโดนทำไมเนี่ย
เราไม่ได้เขียวกับแดงที่ขึ้นมาตลอดเลยนะ
บ่อยไปบ่อยนะบ่อยนะ
ไปช่างมันช่างมันแฮมกูไปละ
เจ
ไอ้ไอ้
มันโดนดึงแบบมากเกินไป
หยอกหยอก
มันมีดึงแบบมันเกี่ยวอ่ะ
มันกระตุกเว้ยเจม
กว้างนะ
มันจะกระตุกเว้ยแต่ว่าอันนี้ไม่น่าเกี่ยวอ่ะ
เอ้ยไอ้สีน้ำเงิน